ค่ะก่อนอื่นนะคะที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไป เล่นเกมฝึกสมองทายภาพปริศนาก่อนนะคะ ไหนลองดูภาพนี้สิคะ เด็กๆเห็นแมวหลายตัวเด็กๆคิดว่ามีแมวตัวไหนที่แตกต่างกันบ้างคะ ไหนลองดูสิคะว่าตัวไหนที่มันไม่เหมือนเพื่อนมันแตกต่างกับเพื่อนคะลองดูสิคะ
ตัวนั้นค่ะครู
ตัวไหนคะไหนออกมาชี้ให้ครูดูค่ะ คนไหนจะออกมาชี้ให้ครูดูนะ
ออยค่ะ
ให้น้องออยออกมาชี้ให้เพื่อนๆดู
แถวที่
แถวที่เท่าไหร่คะ
เห็นแล้วค่ะ
ตัวไหนคะ
ตรงนั้นนะคะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะทายคำจากภาพค่ะเด็กๆคิดว่าภาพ
เกี่ยวก้อยค่ะครู
เกี่ยวก้อยเก่งมากค่ะต่อไป
พยา
พญานาคถูกต้องต่อไป
แก้ว
สามพยางค์ค่ะ
สิบแก้ว ข้าวต้มมัดค่ะ ครูขาข้าวต้มมัดใช่ไหมคะ โอ้ บอดี้การ์ด
เดี๋ยวเด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ
แก้วมังกร
เด็กๆคิดว่าเป็นแตงโมใช่ไหมคะ แก้วมังกร แตงไทย
ข้างในสีขาว
เฉลย
เอาใหม่ค่ะ
แตงโม แตงโม ค่ะที่เด็กๆได้เรียนไปนะคะเด็กๆคิดว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันคะ
ปริศนาคำทายค่ะครู
ถูกต้องค่ะวันนี้จะมาเรียนปริศนาคำทายนะคะ ก่อนอื่นให้ทุกคนเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็สแกนไปความรู้เรื่องปริศนาคำทายค่ะเดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะระหว่างที่ครูนำเสนอไปด้วยนะคะ เข้ากันหมดทุกคนหรือยังคะ เดี๋ยวน้องปายมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ต้อนรับเพื่อนๆ ต่อไปเดี๋ยวเราจะ เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักคำปริศนาไหมคะ คำปริศนามันคืออะไรคะ มีใครบอกครูได้บ้าง ปัญหาหรือคำถามใช่ไหมคะ สิ่งลี้ลับก็มานะคะ คำปริศนาคำทายนะคะก็คือปัญหาหรือคำถาม ซึ่งผู้ถามอาจจะถามตรงๆ หรือถามทางอ้อมก็ได้นะคะ ซึ่งคำถามอาจจะใช้ถ้อยคำธรรมดา เป็นภาษาร้อยแก้ว หรือจะมีสัมผัสแบบภาษาร้อยกองก็ได้นะคะ ซึ่งภาษาที่ใช้นั้นนะคะ จะเป็นภาษาที่สั้นๆ ง่ายๆ ส่วนคำตอบมักจะเป็นสิ่งที่พบเห็นในชีวิตประจำวันในสมัยนั้นๆ และในบางคำมักจะมีเค้าหรือแนวทางสำหรับคำตอบ ซึ่งผู้จะตอบจะต้องใช้ความคิด หรือไหวพริบในการคิดหาคำตอบนั่นเองค่ะ สำหรับที่มาของคำปริศนาคำทายนะคะ ก็คือการเล่นคำทายนะคะ เริ่มมีเมื่อใดนะคะ เขาบอกว่ามันไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจน แต่อาจจะกล่าวได้ว่ามีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ ในสมัยก่อนนิยมเล่นกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ มักจะเล่นกันในยามว่างจากการทำงานนะคะ เพื่อความสนุกสนานบันเทิงใจ ฝึกฝนปัญญาให้เฉียบแหลมคมขึ้นค่ะ ลักษณะของปริศนาคำทายนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ลักษณะ คือ 1. ปริศนาคำทายนิยมใช้คำคล้องจอง ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนทำให้จดจำได้ง่าย 2. ปริศนาคำทายไม่นิยมถามตรงๆ แต่จะใช้สิ่งที่เปรียบเทียบ 3. ปริศนาคำทายมีการท้าทายให้ผู้ไขพยายามคิดค้นหาคำตอบค่ะ ประเภทของปริศนาคำทายนะคะ ปริศนาคำทายแบ่งออกเป็น 8 ประเภท 1. ปริศนาคำทายที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ของธรรมชาติ อย่างเช่น พระอะไรเอ่ย หัวใจแน่นอน ครองจีวรเหลืองอ่อนตลอดกาล เฉลยคือพระจันทร์ พระอะไรเอ่ย มาเช้าหลบค่ำ พระอาทิตย์ ต่อไปนะคะ ปริศนาคำทายเกี่ยวกับพืช เช่น ต้นเท่าลำหอก เก็บดอกเอาไปขาย ก็คือข้าวโพด ต้นเท่าแขนใบแล่นเสี้ยว คืออ้อย ต้นเท่าคกใบกกดินคือตะไคร้ ต่อไปเป็นประเภทของปริศนาคำทายเกี่ยวกับสัตว์ เช่น ชื่ออยู่ในครัวตัวอยู่ในป่า เฉลยกระต่าย ชื่อน่ากลัวตัวน่ารักก็คือผีเสื้อนะคะ ต่อไปประเภทที่ 4 นะคะ เป็นปริศนาคำทายเกี่ยวกับเครื่องมือทำมาหากินและอาชีพ เช่น อะไรเอ่ย หน้า บดอ่อนกินก่อนทุกวัน ก็คือทัพพีนะคะ ตาแก่หลังโกง ลงน้ำไม่ขุ่น ก็คือเบ็ด ต่อไปประเภทที่ 5 นะคะ ปริศนาคำทายเกี่ยวกับอวัยวะ เช่น อะไรเอ่ย ไม่ใกล้ไม่ไกลมองเห็นรำไร จมูก อยู่ข้างฝามองหาไม่เห็นใบหู อยู่ระหว่างขาไม่อ้าไม่เห็น ลิ้น บ้านน้อยสีแดงแข็งแรงรั้วขาว ปากและฟันค่ะ ต่อไปประเภทที่ 6 คือปริศนาคำทายเกี่ยวกับศาสนาและประเพณีนะคะ เช่น อะไรเอ่ย หัวเป็นหนามหำไม่พูด คือพระพุทธรูปนะคะ บ้านหนึ่งหลังตั้งบนเสาต้นเดียวคือศาลพระภูมิค่ะ ต่อไปประเภทที่ 7 นะคะ เป็นคำปริศนาคำทายเกี่ยวกับวรรณกรรม เช่น พระรามชอบสีอะไร สีดานะคะ ต่อไปประเภทสุดท้ายคือปริศนาคำทายเกี่ยวกับชาวปัญญา อะไรอยู่บนฟ้าก็คือวรรณยุกต์ไม้โทนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักคำปริศนาไปคร่าวๆนะคะ คำปริศนานะคะ เป็นคำที่เราเล่นกันมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะนำคำปริศนาเด็กสมัยใหม่ที่มาเล่นกับใช้กับเด็กสมัยใหม่เขาก็อาจจะยังงงๆกันอยู่นะคะ เพราะว่า เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมสมัยก่อนกับสมัยใหม่มันถึงแตกต่างกันคะ
เพราะว่าสมัยใหม่มันมีเทคโนโลยีเข้ามาค่ะ
ใช่ค่ะ มันมีทั้งเทคโนโลยีเข้ามา มีทั้งคำศัพท์ใหม่ๆเข้ามา มันก็เลยทำให้คำปริศนาก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ หลังจากที่เรา นี่นะคะก็คือตัวอย่างความแตกต่างของปริศนาคำทายแบบเดิมและแบบใหม่นะคะ เช่นแบบเดิมเราก็จะรู้จักต้นข้าวครกใบปกดินก็คือตะไคร้ ปั่นให้แข็งแยงเข้าหว่างขา ก็คือโจงกระเบนค่ะ แล้วก็คำปริศนาคำทายแบบปัจจุบันนะคะ ก็คือหมออะไรตายเร็ว หมอลำซิ่ง อิฐอะไรทำด้วยกระดาษ It is a book นะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักคำปริศนาไปคร่าวๆให้เด็กๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเกม เพื่อทดสอบหลังเรียนนะคะ เรื่องคำปริศนาค่ะ
เอาเร็วจ้าเร็ว
ออนฟิงอยู่ข้อ8แล้วใช่ไหมคะ
อุ้ยครูมันไปไหนต่ออ่ะ
กดส่งคำตอบสิคะอ้อนปิง
เรามีผู้เล่นทั้งหมดกี่คนนะคะ คนที่อยู่บนหน้ากระดานให้ออกมาทุกคนเลยค่ะ ออกมารับรางวัลทุกคนเลยค่ะ
ว้าวเอิร์ธเซ็งแล้ว สองคนนะครูบอกแล้วสองคน ที่หนึ่งสองคนอะครู อุ้ยทั้งกล่องเหรอคะ ที่สี่การที่สี่
คนไหนได้ที่หนึ่งคะ
คนละ
คนที่สอง คนที่มีชื่ออยู่บนหน้าทั้งหมดตรงนี้ออกมาเลยค่ะ
อุ้ย สมโอย อ๋อชื่อมันเป็นมงคลเหรอ
หมดยังคะมีใครที่ เล่นอีกไหมคะ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันก่อนนะคะเด็กๆวันนี้เราได้เรียนเรื่องอะไรกันคะ
ปริศนาคำทาย
ปริศนาคำทายเด็กๆวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ เด็กๆเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ยังไงคะ
เอาไปเล่นกับเพื่อน
นำไปเล่นกับเพื่อนนะคะ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
โอเควันนี้นะคะครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนมุ่งมั่นขยันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับบ้านไปอ่านหนังสือทำการบ้านด้วยนะคะ หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ